กูอยากรู้ว่าแก๊กมันทำอะไรได้บ้างนอกจากตายเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊กไม่เป็นมึงเลือกทำไมวะอยากรู้อ่ะ ยี่
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยสุดตีนไอ้สัตว์
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมฟินจากช่อง corusxus นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นฮายาเตะนะครับ เป็นตัวที่นานๆแม่งหลุดทีว่ะทุกคน ไปดีไปดีโดยอยู่ในพุ่มนะอยู่ในพุ่ม ฮีโร่เกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมกดมาคนเดียวนะครับเจอลิกเตอร์ roam ด้วย โอ้โห ตายแน่ปะเนี่ยนั่นนะ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย เปิดได้สวยครับพี่น้อง เปิดได้สวย เปิดได้สวย มาดิยิงนกเหรอยิงนกเหรอ ยิงนกเหรอ เออ ไม่กดพูริฟายกูแตกแน่ โอ้โห เนี่ยแหละ เวลาแบบเกลียดลิกเตอร์ก็ตรงนี้แหละทุกคน คือแบบ คือมันจะ trade กับอีกตัวหนึ่งให้มันสุด มันก็ trade สุดยากอะเข้าใจปะแม่งก็ต้องโผล่มาแบบจังหวะแบบเนี้ย แม่งก็เลยแบบเล่นยากเลยเกลียดหน้าแม่งเนี่ย ไม่ชอบหน้ามันว่ะพี่น้อง แม่งเอ้ย มันไม่มาผมเอาจริงๆนะ ถึงในป้อมก็เถอะ ถ้าไม่ใช่ลิกเตอร์แล้วผมเล่นสุดแหละ เรียบร้อย เกมตามฟอร์เรนเล่นยับแล้ว แล้วครับพี่น้อง เกมมันตึง เกมมันตึงอีกแล้วครับพี่น้อง พ่อมันมา พ่อมันมา พ่อมันมาทุกคน พ่อมันมา พ่อมันมา <laughs> ทีมกูยับยิบหายเลย เวนเอ้ย มันได้อย่างงี้สิ นะครับ เวลาลิกเตอร์อยู่ในทีมมันจะเล่นโซนได้อย่างนี้แหละ มันเลยน่าเบื่อนะฮะ
กูอยากรู้ว่าแก๊กมันทำอะไรได้บ้างนอกจากตายเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้
เอาแล้วด่ากันแล้วทุกคน
เจอเหี้ยอะไรอีกวะไอ้สัตว์
เออ เอาแล้ว
หลังเล่นเองนะพูดเยอะอะ
เอาแล้วครับ skill
ไอ้
ปากมาแล้วครับ ปากโปลิกมาแล้วทุกคน มาดิลิกเตอร์เหรอ ลิกเตอร์เหรอ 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 มาดิ ลิกเตอร์เหรอ ไอสัตว์ห้าวเยอะนะมึงอะ เอ้ย ไอสัตว์ดึงไม่โดนด้วย สุกกันแล้วที่ทีมด่ามึง เราไม่ได้มีอะไรกับเขานะครับเราก็ ขำๆนะฮะเราเล่น carry เราต้องดูแลตัวเองแล้วทุกคน ถ้าไม่มีใครดูแลเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้นะ โอ้โหมึงแม่นเกิน มึงโดนบ้างอย่างเนี้ยมึงโดนบ้างอย่างเดี๋ยวไอ้เวน เราก็จะเล่นลำบากนะครับเพราะว่า นี่แหละครับ อันนี้ก็หิวกันจัดเลยดูดิโอ้โหดูแม่งดิ ผมเล่นสุดไม่ได้ ผิดพลาดละไม่น่าเล่นเลยเดี๋ยวกูโดนงัดตายด้วยปะเนี่ย ไม่อยากเล่นว่ะเล่นไม่ได้คือคนไม่กล้าเล่นเข้าไปเข้าไปเอาไวโอผมไม่รู้ผมจะตายด้วยไหมเนี่ย มันเสี่ยงเกินไปว่ะ
เล่นแจ็คไม่เป็นเลือกทำไมวะทำกูอ่ะ ยี่
ใครมาด่าวะเนี่ย อ๋อป่าด่า ไอ้เอ้ยชอบว่ะ ผมมันดึงไม่โดนเลยทุกคน มีคนแทงให้เราก็เข้าให้สุดครับ เออเออเออต้องไม่ใช่กูแทงป้อมออกเออสวยเพื่อนแคลรี่ต้องดูแลตัวเอง มันจะมาทิ่มหน้าผมแล้วทุกคนดูดิมันจะมาทิ่มหน้าผมแล้ว โอ้ย มันเหนื่อยกูยังวะไอสัตว์เอ้ยแครี่สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รอกูมีของก่อนเถอะพวกมึงมึงจะหยุดซ่าเลยนะอันนี้ก็เล่นฟาร์มฟาร์มไปครับ พยายามหาที่ฟาร์มให้ได้นะ ข้างล่างข้างล่างฟรีนะ ต้องรีบไปก่อน เย้ยแม่งดึงเปิดด้วยเอ้ยได้ยุสวย เราพยายามดันป้อมก่อนนะเพราะว่าป้อมเราตามของเรา ของเราช้าทุกคน แล้วเราเป็น carry สองด้วยเราต้องหาตังค์ให้เพื่อนหน่อย โอ้โห หมดคำจะพูดกับมึงเลยไอ้เวน มึงงกกันจังวะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ มาดิเล่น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 ดิ โอ้โหแม่งเอ้ยเมื่อกี้ โอ้โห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  มันจะตึงๆหน่อยนะพี่น้อง ตึงกูนี่แหละ นี่แหละครับ carry สองทุกคนจงเข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่พุ่มหน้ามีคนอยู่พุ่มหน้า โอ้โหแม่นจัดอันนี้ช็อตนี้กูต้องการอย่างนี้เลยเพื่อนอย่างนี้เลย โอ้โห
Nice.
พอครับเฮ้ยเดี๋ยวนะคลิปด้วยโอ้โหไม่ได้คลิปกู กลับแล้วทุกคน โดนแล้วต้องกลับนะ อืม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 ได้แล้วพี่น้อง เอาเป็นเกาะนะฮะ ตายแล้ว โอ้ยเกือบโดนลำตายแม่ง เก็บดอกผิวอยู่นะ อย่ามาวับแถวนี้นะคนเดี๋ยวโดนทิ่มแตก เป็น carry มันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองสมชื่อคำว่า carry เลยแบก โอ้โห วันนี้เซฟิตตังเขาดีดมาก ดูลิกเตอร์สิแค่สี่คิวพระเจ้า ทำเว็บไปนะครับให้เพื่อนไม่ต้องรีบบวก เออนี่ก็เป็นช่วง re-season ใหม่นะครับโอ้โหช่วง re-season ใหม่นะทุกคนมันก็จะ เจอแต่พวกโยนๆหน่อยนะฮะ ก็จะเป็นแบบพวกที่อยากได้ดาวจะเล่นไม่เก่งกันนะฮะ เฮ้ยเอ้ยตรงกลางมึงสัดกันอีกแล้วพี่น้องมันเอาอีกแล้วมันบวกกันไม่มีแผนแบบแผนเลยมันไม่มีแบบแบบกันเล่นกันเลยแม่งคิดจะเล่นแม่งก็เล่นเลยไอเวน นะ คิดจะเล่นมันก็เล่นนะทุกคน กูเล่นมั่งดิ โอ้โหทำไมผมไม่ปาดาวนะให้กูได้คิวแล้วด้วย โอ้โห กูติดไอ้เหี้ยกูจะเดินลุกจุกดอกเข้ามาในพุ่มตรงนี้ไอ้เวนแม่งเอ้ยเดินเข้าไปทิศกำแพงติดอย่างนั้นก็โดนลำฟรีๆดิ โอ้โห แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยเกมส้น ไอ้เกมส้น ดูทุกคนเกมมันไม่เคยเป็นใจกับกูเลยนะเว้ยบอกให้ นะครับทยอยเอาสัตว์แก๊กมึงจะแยกทำไมเล่า เข้าใจนะว่าคีปมันดันมาไอ้เวน แต่กูไม่เข้าใจทำไมมึงต้องมาแยก คนอื่นเขาก็มาเดฟได้ไอ้เวนมันควรอยู่กับเพื่อนนะเพื่อนฮัลโหล ผมจะออกคีย์ก่อนนะครับก่อนออกสลิสติงนะเพราะว่าตอนนี้ความไวก็ ถ้าขายนั้นออกก็ตีไวร้อยห้าสิบแหละเดี๋ยวเอาดาบคีย์มาก่อน เอา damage มาก่อน โหเชี่ยหน้าวิ่งใส่ไว้สัส มันเถื่อนยิ่งนะ โอ้ เจ้าฟอเรนวิ่งยาวเราอะ โอ้ เป็นสาวน้อย โอ้ยชัดดาวเลยฝั่งนู้นน่ะ รวยกันเกินไปแล้ว มันจะเป็นเศรษฐีดูไบกันเลย อะไรของมันวะเนี่ย รอไปโอกิ้งมานะครับ
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。では十分近づくがよい。
ถอยให้ไว วานล่างด้วยเมดไม่เห็นเหรอ เซฟิสมันหายยังวะไอ้ที่มันหายคือแบบมันหายนานมากเลยอะ ลำครับพี่น้องมาดีครับส่วนกระแสทาราไอ้ศาสตร์รู้จักไหมเย็ดเค เฮ้ บอกเลยอย่ามาพลาดให้พี่ไอ้น้อง นานๆหลุดทีขอเซิร์งหน่อยว่า แต่กูเริ่มสึกหน่วงแล้ววะชิบหายเอ้ยทำไมมันเข้าไปโดนยิงอย่างนั้นน่ะ โอ้ยสัตว์ทีมกูมันเข้าไม่เป็นจังหวะกันเลยทุกคนมึงดูดิ มึงดูมันเข้ากันดิโอ้โหกูโดนยิงเจ็บจัดๆกูโดนยิงหรือกูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหเกือบตายแม่งแรงชิบหาย ไปแล้วพี่น้อง ใครอยู่อยู่ใครอยู่เชิญครับกูไม่อยู่แล้ว อืมเราต้องขายอย่างอื่นออกก่อเกิดนะ รู้สึกว่ามันจะอันตรายเกินไป เพราะฝั่งเขา damage มันจัดอะ เราเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้องเป็น carry ดูแลตัวเอง ผมว่าผมขายฟอสเคปออกก่อนดีกว่ามานี่ มานี่ อ่าโอเค เฮ้ยมีคนอยู่พุ่มหน้า โหดูดิเนี่ย กูหายไวไปอะ <laughs> นี่ขนาดกูรำแม่งเกือบตายแล้วเพื่อนไม่เล่นกันเลยอะดูทุกคนมึงดู มันจะตายห่ากันหมดแล้วมึงเล่นดีเออไอ้สัสมันมีเกิด โอ้โหเฮียทีมกู เรียบร้อยสัตว์มึงจะตายทุกตัวไปได้นะโอ้โหเรียบร้อยนี่กูทำไว้ตั้งเยอะ กูทำไว้ตั้งเยอะไอ้เหี้ยถามจริงเถอะ โอ้โหเมื่อกี้กูลำเกือบตายหมดอะทุกคนแม่งหายไปไหนหมดแล้วทีมกูหายหัวมันหมดไอ้สัตว์หายหัวกันไปไหนหมด ไอ้เหี้ยกูยอมใจเลยไอ้สัตว์รู้นี่กูออกดาบแดงแม่งแล้วกูลำตายเองแม่งเลยกูยอมตายแม่งด้วย โอ้โห อ่าดอกว่าวกูก็ยืนเซิงเลยมากูขอเซิงกับมึงตรงนี้แหละมาไอสัตว์มานี่ เขาเรียกว่ามุมเทพ สำหรับคนลำแล้วกูไม่ได้คิวโอ้โหไอ้แก๊กมึงมึงเอา damage มาจากไหนวะเนี่ย
สุดตีนไอ้สัตว์
กูถามแค่นั้นเลยมึงเอา damage มาจากไหน โอ้โห มึง skill อะไรวะฆ่าได้เนี่ยกูคิดว่ากูฆ่าได้แล้วนะ กู carry แท้ๆไอ้ กูเสือกกูเสือกฆ่าไม่ได้ทุกคนมึงคิดสภาพเอาแล้วกัน มึงคิดสภาพเอาแล้วกัน damage กูแบบเวอร์วังอลังการแต่แก๊กแม่งเสือกลาดได้กูก็งงเหมือนกัน โอ้โหแม่ง ไม่ได้แล้วเพื่อนมันโซนแล้ว มันก็มาสิ มาดิครับกูก็ลำเซิงหมดอะก็มาดิครับพี่น้องมึงก็มา มึงก็มามึงก็มามึงก็มา <laughs> มันจะมาเอากูแล้วคน จะมาเอากูแล้ว โอ้โหมึงจะลำฟรีเกินไปละ มึงจะลำฟรีเกินไปละ จะลำฟรีเกินไปละ จะลำฟรีเกินไป เอาดูเลือดมาตีก่อนโอ้โห หน้าติดกำแพง ถามจริงเถอะ damage ครับออก damage มาก่อนเลยครับ มา จะมาบูเหรอมึงจะมาบูเหรอ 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 หิวบูก็แตกไปซะโอ้ยออกก็เกิดครับพี่น้อง ซื้อเคียวด้วยรออะไรล่ะ ไป แตก แตกแตกเออสวยสวยเป็นสวย วู้จัดด้านกลางพี่น้อง อยากขายของออกดูดเลือดก่อนวะ ทั้งแม่งแล้วกัน เลือดครึ่งหลอดแล้วกันต่อให้เขาหน่อย เดี๋ยวเกมไม่ตึง ขอโทษนะทุกคน ไม่เป็นไร กูเหนื่อยแล้วไอสัตว์ตัว carry จริงๆอ่ะขึ้นชื่อ carry แบกไง ฮีโร่แบกในตำนานครับ โอเค มาจะต้องมา def creep นะผมจะเอาไวโอนะดิกเตอร์ผมจะปล่อยมันเลย ฟาบ โอ้โหสัตว์แม่ง flicker ไปยันนู่น ไม่รู้กูจะกด Purify ทำไมกูเสียดายที่หายเลยว่ะทุกคน ทั้งที่แม่งก็แบบ โหมึงดึงไม่โดนกูไปดีกว่าวะกูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้แก๊ก
ไอ้แค่
<laughs> ดึงไม่โดนผมไม่ต้องกด Purify ผมแบบเออติดว่าลิกเตอร์มันเป็นดาบน้ำไงแล้วแม่งจะแบบ stun เออมันชินมันชินเขาเรียกว่ามันชินดีกว่าทุกคนมันชินมันเคยมันเคยชิน ก็มาสิครับเกมนี้แพ้ไอ้กูว่ากูคงจะเซ็งหน้าดูนะเฮ้ยหลุดอีกแล้ว ไม่ได้ว่ะครั้งนี้เล่นไม่ได้ครั้งนี้เล่นอย่างนั้นไม่ได้เขามาซ้อนนะ เขาซ้อน ถอยมาไอเวน ดูมันเล่นไอ้เหี้ยมันเล่นไม่ดูแหกแหกหูแหกตาดูเลย โอ้โหกูตายด้วยปะเนี่ย ขอโทษแบบเพื่อนกูลากมาโดนเพื่อนโอ้โหเฮียแพ้เป็นไงล่ะไอสัตว์ เหนื่อยหน่อยนะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะ ที่ได้เห็นเธอมีความสุขไอ้สัตว์ โอ้โหเรียบร้อยกูแห้งไอ้เหี้ย กูจะแบกยังไงดีไอ้พวกอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ไอ้โง่ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปแล้ว คุย เก็บสตีน สัตว์ ขอกันสักทีพวกบึงเนี่ยปวดหัว
สุดตีนไอ้สัตว์